สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกบอีกแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้กบอยู่ในครัว <laughs> กำลังทำแกงไก่ กะทิ แกงไก่กะทิ จะเอาไว้กินกับ ขนมจีน แต่คุณสามีกบ เขากินกับข้าว ทุกคนเป็นไงบ้าง เตรียมเส้นขนมจีนเอาไว้ต้ม มาให้ดูนะ นี่ เดือดปุดปุด แกงไก่ใส่ มะเขือ แต่ว่ากบจะยังไม่ คือเตรียมเอาไว้มะเขือแล้วค่อยใส่เขือ เดี๋ยว ให้มันเดือดไปทุกคน กบได้บลูเบอร์รี่มา อร่อยมากบลูเบอร์รี่คิดถึงใคร ไม่น่ากินบลูเบอร์รี่ก่อนเลย เก็บเอาไว้ก่อน จะกินทุเรียน ทุเรียนรอบนี้ คุณสามีก็กินด้วยนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งทุกคน ทำไป ไม่วันนี้ก็แค่แบบว่ามาเป็นคลิปพูดคุยกันเฉยๆทุกคน ถ่ายเก็บไว้ เผื่อเวลาไม่มีคลิปก็จะได้ลง <laughs> ผมจะไม่ได้กินหมด กำลังครัวนี่ รกมาก แทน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  กบไม่กินหมดนะ <laughs> สากบบอกว่ากินให้หมดไปเถอะที่รัก แล้วก็ซื้อใหม่ แต่กบว่าไม่ ใครจะมันจะไอ้ซื้อกินอ่ะมันซื้อกินได้ แต่ก็เสียดายตังค์ <laughs> เข้าใจไหมคะ นางบอกว่านางสามารถซื้อให้กินได้ แต่หนูบอกว่าไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ หนูว่าจะกินบ่อยๆ หนูจะไม่กินทีเดียวแบบ เยอะๆ หนูบอกคุณสาแบบนี้ทุกคน ตั้งไปแบบนี้ อาจจะได้ยินเสียงหม้อปุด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  ทำไปด้วย กินไปด้วย คุยไปด้วยหอมมากเลย แกงไก่นี่กิน กบชอบกินกับขนมจีน แต่สากบ นางชอบกิน แบบ กับข้าว ทุเรียน เห็นไหมคะ ทุเรียนของหนู จริงๆหนูอะ อย่างที่ทุกคนจะเห็นนะขนาดกบกินบ่อยนะ แต่กบก็ยังค่อยๆกินนะ ก็ยังมีความรู้สึกค่อยๆกินละเมียดละไมในการกัด ถ้าเป็นที่บ้านเราเนาะ กลับเมืองไทยทุกครั้งทุกคนจะเห็นว่ากบอะ แต่คลิปที่รอบที่แล้วรอบก่อนที่พ่อเสียน่ะกบกินทุเรียนบ่อยมาก หวาน หวานมาก หวานสุดๆ อร่อยมาก คนชอบก็ว่าอร่อย ถ้าคนไม่ชอบก็จะบอกว่าเหม็น คนชอบก็ อร่อยจังเลย คนไม่ชอบก็เหม็นจังเลย หวาน ค่อยๆกิน <laughs> ค่อยๆเอาความรู้สึก ค่อยๆเอาความสุขเข้าไปทีละนิดละนิดละนิด <laughs> เชื่อไหม สามีกบอะ มาดูคลิปเวลากบกินทุเรียนนางบอกว่าทำไมค่อยๆกินกินไปเถอะ กินทีละคำเล็กๆเล็กๆทำให้เขารู้สึกไม่ดีว่าเขาไม่มีเงินซื้อให้เมียกินหรอ กบก็พยายามบอกเขาว่าไม่ใช่ หนูกินน้อยๆเพราะว่าหนูเอาความสุขเข้าไปทีช้าๆค่อยๆเอาความสุขเข้าไป พอเหมือนเรากินเข้าไปปุ๊บความสุขมันก็คำเดียวหมดไง ทุกคนก็ได้ไหม เนี่ย ต้องค่อยๆกัด ค่อยๆกัด ว่าทำไมลูกนี้อร่อยหวานเนอะต้องให้เอาไว้กินให้คุณสากินนะแล้วคำ ชอบเนาะ กบกินทุเรียนกับมะพร้าวเนี่ย บ่อยกว่าแม่กับลูกที่บ้านอีก ปีที่แล้วกบกินทุเรียนบ่อยมากใช่ไหม คนที่เมืองไทยแม่กับ ครอบครัวน่ะยังไม่ได้กินทุเรียนกับมะพร้าวเท่ากบเลย ปีที่แล้ว กินมะพร้าวหลายลังเหมือนกันนะ อ่ะ มา ขยับไป กินบลูเบอร์รี่ดีกว่า บลูเบอร์รี่คือลูกใหญ่มาก มันไม่ได้หวานแบบ อันนี้ ซื้อองุ่นมาคือเปรี้ยวมาก เปรี้ยวเลย เปรี้ยวแบบจี๊ดเปรี้ยวแบบหลับตาได้เลยทุกคน วันนี้อากาศเริ่มดี แต่ก่อนหน้านี้คือหนาวสุดๆ ทุกคน ต้นไม้ที่กบปลูกในบ้านน่ะ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดู ไม่รู้ทำไมมันโตขึ้นมาแล้วมันเหมือน กบก็รดน้ำให้มันอยู่นะ แล้วก็เปิดไฟให้มัน อย่างทุกคนจะเห็น มันเริ่มเหมือนใบมันเหลืองอะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร บางลูกคือเปรี้ยว แต่ลูกใหญ่หวาน อ่ะ ลูกใหญ่ๆ แบบนี้หวาน มองเห็นไหม แต่ลูกเล็กๆ เปรี้ยว แต่องุ่นคือ เปรี้ยวเปรี้ยว วันนี้ชวนทุกคนกินผลไม้ ทุเรียนมาจากไทย บลูเบอร์รี่อเมริกา องุ่นอเมริกา <laughs> กินผลไม้กันค่ะ หัวก็จะฟูๆ นิดนึงนะทุกคน โอเค ทุกคนจ๋า ไปละ ไม่มีอะไรหาคลิปมาลง ถ่ายเอาไว้ เผื่อว่าไม่มีคลิปจะลงทุกคน ขอบคุณนะทุกคน มาเป็นกำลังใจให้กบเสมอเลยอ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกเม้นต์ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ ทุกคนจ๋า รักษาสุขภาพนำเด้อ รักเพื่อนๆ ทุกคนจ้า บ๊ายบาย